ก่อนจะดูจิตได้ต้องหยุดจิตก่อน หยุดจิตด้วยคำบริกรรมพุทโธพุทโธ คืออย่าปล่อยให้ใจ อย่าปล่อยให้จิตคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ ต้องรู้จักหยุดจิตก่อน เพราะว่าถ้าเราดูจิตแล้วหยุดมันไม่ได้ เดี๋ยวเวลามันไปทำบาปก็หยุดมันไม่ได้ เวลามันโกรธก็หยุดมันไม่ได้ เวลามันโลภก็หยุดมันไม่ได้ ดูไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าดูแล้วไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ เหมือนขับรถเนี่ย ขับไปดูรถไปขับไปแต่ไม่มีเบรก ก็อย่าไปขับเลย เดี๋ยวถึงเวลาจะต้องถึงสี่แยกไฟแดงจะหยุดก็หยุดไม่ได้ เห็นต้องติดเบรกให้กับรถก่อน ก่อนที่จะขับรถ ก่อนที่จะพารถไปไหนมาไหนได้ต้อง ต้องมีเบรกก่อน ถ้าคุณรู้ว่าเบรกเสียคุณกล้าขับรถไหม ไม่กล้าใช่ไหม แต่ทำไมคุณกล้าปล่อยให้จิตของคุณไปไหนมาไหนคิดได้เรื่อยเปื่อย พอโกรธก็ปล่อยมันโกรธเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ เพราะว่าไม่มีเบรกหยุดมัน ถ้ามีเบรกหยุดมันพอโกรธก็หยุดมันซะ มันก็หายโกรธ พอโลภก็หยุดมัน มันก็หายโลภ เพราะเวลาโกรธมันทุกข์ เวลาโลภก็ทุกข์ เวลาอยากได้อะไรนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย กระวนกระวายกระสับกระส่าย พอหยุดความโลภได้ความทุกข์ก็หายไป ฉะนั้นก่อนที่จะดูจิตได้ต้องมาหยุดจิตให้เป็นก่อน หยุดจิตด้วยพุทโธ หยุดความคิด อย่าปล่อยมันคิดในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิด ถ้าจำเป็นคิดก็คิดได้ อาบน้ำก็อาบไป แต่งเนื้อแต่งตัวก็แต่งไป ไอ้นี่มันแต่งไปก็คิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ คิดถึงเรื่องนั้นคิดถึงเรื่องนี้ คิดไปแล้วก็ไม่สบายใจขึ้นมา อย่าไปคิด หยุดความคิด แล้วต่อไปเวลามันคิดเรื่องที่มันทำให้เราไม่สบายใจ เราจะได้หยุดมัน พอคิดแล้วเราไม่สบายใจ ไม่คิดดีกว่า หยุดมันดีกว่า ความไม่สบายใจก็จะหายไป ฉะนั้นก่อนที่เราจะดูจิต เราต้องหยุดจิตให้เป็นก่อน ถึงต้องมีสติ สร้างสติขึ้นมา สติเป็นเบรกของจิต ถ้าเบรกมีสติแล้วพอจิตคิดไม่ดีก็หยุดมัน คิดแล้วไม่สบายใจก็หยุดมัน บางคนหยุดไม่ได้ มันนอนไม่หลับเลย คิดทั้งคืนเลย พอมีเรื่องมีราวเข้ามาในจิตนี่โอ้คิดห่วงหน้าห่วงหลังกังวลกับคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ นอนไม่หลับทั้งคืน เพราะไม่มีไม่มีเบรก ไม่มีสติที่จะหยุดมัน ฉะนั้นต้องมีมาสร้างเบรกก่อน แล้วค่อยมาดูจิตอีกทีหนึ่ง ดูว่ามันคิดไปในทางไหน คิดไปในทางที่ดีก็ส่งเสริม เออเอาไปเลย คิดอยากจะทำบุญไปเลย อยากจะไปปฏิบัติธรรมไปเลย แต่จะคิดว่าอยากจะไปมีเมียน้อยก็ต้องหยุดมัน อยากจะมีผัวน้อยก็ต้องหยุดมัน เข้าใจไหม อย่าปล่อยให้มันไปทำ เพราะเดี๋ยวก็จะเกิดเรื่องขึ้นมา